อิหร่าน ยิง ข้ามหัวไปอิสราเอล โอ้โห จุดพลุฉลองกันใหญ่ปรากฏคลิปส่วนใหญ่เป็นคลิปของคนงานไทยนะฮะ คนงานไทยที่อิสราเอล เขาก็โอ้โหถ่ายคลิปเพราะว่ามันชีวิตของเขาไง มันก็ข้ามหัวเข้าไปในเมืองไงเดี๋ยวดูไล่ไปเลยนะเนี่ย มันก็ข้ามหัวไปในเมือง อันนี้ผมถามนะที่ผมพูดด้วยไง หนึ่งคืออันนี้นะ คืออเมริกามันหาเงิน คือมันไม่ปล่อยเชื้อโรคก็ต้องขายอาวุธอ่ะ อีกา อีกาขายอาวุธแล้ว อีกาถามว่าถ้าไม่ให้กูขายอาวุธกูก็จะต้อง ขายวัคซีน เองเลือกเอา ขายวัคซีนก็ต้องชัตดาวน์ เกิดสงครามเราไม่รู้ไง มันอาจจะเป็นแล้วเงียบอีกก็ได้เนี่ยวนมาอีกแล้วเนี่ยจะมียาวไปถึงปีใหม่ไหมเนี่ยนี่ผมถามคนจะไปเที่ยวอิหร่านไปเที่ยวอียิปต์อะไรเงี้ยไม่ต้องไปกันแล้วเนี่ย ทำไงอ่ะ หรือไป ไอ้เนี่ยจะไปอียิปต์เนี่ยผมอยากไปอียิปต์สักมกราเนี่ย อากาศกำลังดีเนี่ยไปซ้ำสองอีกรอบเนี่ย ไอ้ควรไหม อียิปต์ มันก็อยู่แถบๆนั้นน่ะ ใกล้ๆอิสราเอลซีเรีย เราไปเที่ยวอียิปต์เนี่ยบางส่วนมันยังติดกับซีเรียเลยนะ หรือจะไปอิหร่านอ้าวถึงแม้จะไกลกันแต่อิหร่านยิงอิสราเอลอ่ะเอาไงอ่ะ อันนี้พูดแค่เรื่องนี้นะแล้วที่ผมถามเนี่ยตอนนี้เอาเงินคงคลังมาถลุงหมดเนี่ย ถ้ามันเกิดสงคราม อย่างเช่นที่เคยเป็นยูเครนรัสเซียขนาดตอนนั้นยังวุ่นวายไปทั้งโลกเนี่ยนี่เรามาเกิดตอนนี้ใกล้หน้าหนาวนะเราเนี่ยไม่เท่าไหร่ประเทศไทยแต่พวกยุโรปเนี่ย หน้าหนาวเนี่ยไม่มีเงินไม่มีพลังงานมันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ แล้วประเทศไทยอ่ะมีผลไหมก็ต้องมีผล มีผลไม่มากก็น้อย เพราะอะไรภาวะสงครามซึ่งไอ้ประเทศอีกาเนี่ยตอนนี้มันพยายามปั่นไต้หวันกับจีน มันถึงได้อยากได้ประเทศไทยเป็นฐานทัพ ไล่ไปนะไอเนี่ย อีจรวดเนี่ยอันนี้เมื่อคืนเนี่ยนั่งดูวันนี้ทั้งเป็นคลิปและไลฟ์คือไลฟ์ของ BBC ของ CBS NBC ทั้งหลายดูหมดทุกช่องฉันเลยไม่ได้นอนไง ดูอันนี้เสร็จ ฉันก็สวิชมาดูห้วยขวาง ตีสี่ ตีสี่ ตกลงพุ่งตรงตอนนี้แปลว่า คงต้องพับโครงการ อียิปต์ไว้ก่อนอียิปต์เนี่ยไปมา2หนชอบยังไม่หมดไปถึง museum ที่ตอนไปเนี่ยเขาย้าย museum ใหม่ มันยังไม่เสร็จ ตอนนี้มันเสร็จมากพอที่จะต้องไปดูก็ไม่ได้ไป จอร์แดนไปแล้ว ก็อยากไปอีกแต่ว่าคงต้องไปประเทศอื่นบ้าง ซีเรีย ตอนไปอียิปต์เนี่ยคนก็ยังประกาศเลยว่าเฮ้ยอาจารย์กลัวไหมเพราะว่ามันบางส่วนเนี่ยดินแดนเนี่ยเวลาล่องแม่น้ำไนล์เนี่ย มันก็จะ ใกล้เข้าไปกับเขตแดนซึ่งมีปัญหาแต่เอาพูดจริงนะ ตอนนั้นไม่ได้ยินขนาดนี้แต่มันก็มีข่าวว่าซีเรียโน่นนี่นั่นปาเลสไตน์อะไรเงี้ยเราไปก็ไม่รู้เรื่องเลยเราก็ล่องแม่น้ำไนล์เราไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดความซวยอ่ะ ถ้าเราเอาตัวของเราเนี่ยอยู่ดีอยู่กรุงเทพเนี่ยแล้วก็บินไปอยู่ตรงนั้นแล้วถึงเวลามันกลับไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยก็ถือว่ารนหาที่อันนี้ไม่รู้ไง ก็ไม่รู้ไงแต่ว่าเฮ้ยมันจะมีผลต่อเศรษฐกิจประเทศชาติเราไหมอย่างเงี้ยผมถามแล้วถ้ามันมีเราต้องคิดในแง่ร้ายถูกไหม worst case scenario ถ้ามันเลวร้ายที่สุดเนี่ย แล้วไงเงินสำรองของชาติที่จะต้องมาจับจ่ายใช้สอยสำหรับเยียวยาผู้คน ยิ่งตอนนี้ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน อีพรรคการเมืองประชาชนพม่าลามันก็พยายาม ทำให้ประเทศเนี่ยกลายเป็นสนามสงคราม ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านเอาข้าศึกเอาความขัดแย้งของเพื่อนบ้านมาไว้ในบ้านเรา หรือแม้แต่ก่อนไอ้นายกปากพล่อย คนเก่าก็ยังไปด่าประเทศโน้นประเทศนี้ไปวิจารณ์ประเทศโน้นประเทศนี้ทั้งที่จริงแล้วไม่ควรพูดถึงก็เป็นเรื่องของเขา อย่างเช่นเรื่องของกรณีอิหร่านปาเลสไตน์อิสราเอลเนี่ยไปพูดถึงเกิดมันมี กลุ่มผู้ เป็นศัตรูกับประเทศที่เราพูดถึงหรือว่าเขาไม่พอใจท่าทีของรัฐบาลเนี่ยเพราะนายกเป็นคนพูดเนี่ย เกิดเป็นแบบตอนนั้นจะได้ไหมอุยกูพระพรหมอ่ะ จำอุยกูพระพรหมได้ไหมจับได้ยังอ่ะ อุยกูพระพรหมระเบิดอ่ะ จับได้ยังอ่ะจับได้แบบจับจริงๆอ่ะนะ ตกลงใครทำยังไม่รู้เลยอุยกูระเบิดเนี่ยจำได้ไหม รุ่นน้องผมสถาปัตย์จุฬายังเจ็บอยู่เลยอ่ะวันนั้นเขาไปไหว้อ่ะในขณะก็โดนหางๆนะ โดนหางๆนี่ขาแทบขาดอ่ะ ยังดีหมอเขาเก่งก็ต่อแล้วก็เก็บไว้แล้วก็กายภาพบำบัด เป็นสถาปนิกอ่ะเนี่ยตอนเนี้ยทั้งฟ้าผ่าน้ำท่วมสะพานถล่มรถตกถนนไฟไหม้ครบ อันนี้สายมูเนี่ยฉันว่ามันต้องทำบุญประเทศแล้วมั้ยเนี่ย นะมันต้องทำบุญประเทศไหม ต้องทำบุญประเทศไหม ไม่ได้ถามจริงอันนี้ไม่รู้ทำยังไงแล้วไง นี่ไม่รู้พรุ่งนี้จะเกิดขึ้นอีกไงก็เมื่อเย็นเนี่ยนั่งเรียงข่าวอยู่แม่ฟ้าผ่า สรรพวุฒิช่างแสงอยุธยาไฟไหม้ เป็นโบราณเนี่ยเขาต้องเอาอีนายกไปตัดหัวเอาน้ำล้างพระแม่ธรณีแล้วเนี่ย สำเร็จโทษไปเลย ถ้าเป็นยุคกลางอ่ะแล้วไงผมเตือนว่ายามฉุกเฉินเนี่ยแล้วไงจะต้องมีอีกองทัพ เรือประมงเนี่ยเหรอ ฮะ ฝันหรือว่าไอ้ฝ่ายค้านเนี่ยอีหน้าตัวเมียเนี่ยมันจะไปต่อสู้มันจะคาบดาบนำทัพไปอ่ะ มันก็คงบอกว่าไปสบตาคงไม่สบหรอกคงบอกว่าขอส่งกำลังใจเนี่ย อ่ะ มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย นอกจาก ไปคอยกำลาบเมียไม่ให้ไปชมพระเอกในจอว่าหล่ออ่ะ ผมถามไอ้เท้งจะเอาอะไรกับมันเหรอไอ้เท้งอ่ะ หรือถึงเวลาเนี่ยเปลี่ยนงบกระสุนเป็นงบซื้อนมกล่องเนี่ย ต้องให้ดูเนี่ยไอ้พวกเวรตะไลเนี่ยมันทำอะไรบ้างคนที่เลือกกับสำนึกบ้าง คนที่เลือกกับสำนึกบ้าง เป็นคนที่สำนึกบ้าง มีถ้าบ้านเมืองดีกูไม่นั่งมานั่งจัดรายการนี้หรอกฉันคงไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์พาชิมตลอดโลกแล้วอ่ะ หรืออย่างเงี้ยนะมาดูนี่นะนี่ เป็นไงอ่ะ สิงคโปร์อ่ะไม่ไปตัดงบเขาบ้างเหรอ สิงคโปร์ขึ้นระวางเรือดำน้ำชั้น Invincible 2 ลำแล้ว2 ลำแล้ว แล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศในอาเซียนไม่กี่ประเทศนะที่ไม่มีเรือดำน้ำ ที่ไม่มีเรือดำน้ำ อะไรไหนคนกำลังพูดถึงเรื่องมือถืออันตรายนะครับผมเจอกับตาเลยไม่ใช่แค่ในข่าว ขึ้นบันไดเลื่อนมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะแล้วก็เดินไปที่แพลตฟอร์มคือชานชาลาเดินหล่นไปเลย ผู้หญิง หล่นไปเลยอย่างดีรถไม่มาเมืองไทยมันไม่เหมือนญี่ปุ่นไงยังไม่อันตรายญี่ปุ่นเนี่ยหล่นไปก็ รถมาบ่อยก็ทับ หล่นจริงๆเพราะเดินเลยไงมัวแต่ เพลินแล้ว ชานชาลามันก็3 ก้าวเองกับอีกอย่างผมบอกเลยเมืองไทยยังไม่ค่อยมีแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าผมบอกเลยนะต่างประเทศเนี่ยคุณยืนทะเลอะทะล่าอยู่ริมชานชาลาซึ่งบ้านเราอ่ะบางสถานีมันมี กระจกกั้นใช่ไหม ต่างประเทศเนี่ยเอาลอนดอนแล้วกันไอสถานีดีๆในเมืองนี้เลยมันไม่มีกระจกกั้นนะจ๊ะแล้วมันจะมีคนโรคจิตไอ้พวกที่อย่างเงี้ย มันจะมีคนที่มาชนให้มึงหล่นลงไปอ่ะ ดูด้วย เนี่ย แล้วเนี่ย เฮ้ย ตกลงเรามีความมั่นคงอะไรบ้างพวกมึงเข้ามาเพื่อทำลายความมั่นคงทุกอย่างรวมกระทั่งถึงมั่นคงของญาติพี่น้องตัวเองด้วยมึงโง่ขนาดว่าถึงเวลามึงก็ทำให้ประเทศชาติอ่อนแอและพ่อแม่พี่น้องของมึงอ่ะด้วยความสะใจของมึงอ่ะมึงก็ทำให้ประเทศชาติไม่สามารถจะรอดปลอดภัยจากศึกสงครามโรคร้ายวิกฤตทางการเงินใดๆได้เลย นั่นคือความประสงค์ของอีกาและโกเต็กซึ่งใช้พรรคประชาชนพม่ารามันนี่แหละเป็นเครื่องมือ สิงคโปร์ยังมีเลย รบกับใครเหรอ อ๋อสิงคโปร์เป็นลูกกระเป๋งอเมริกันไง เผื่อๆก็ต้องเอาเงินมาซื้อของอเมริกัน แล้วตรงไหนไม่มีใครทำอะไรเนี่ยนะ ถ้าตรงไหนมันไม่มีอะไรการตลาดเนี่ยก็ยิ่งไงก็ปั่นให้เกิดสงครามไงเนี่ยเกิดสงครามคืออะไรป่ะ เกิดสงครามมันก็คือการ ฉายหนังโฆษณาเพื่อให้ซื้ออาวุธ และไอ้หนังโฆษณานั้น อีประเทศอิสราเอล ก็ต้องเอาเงินมาซื้ออาวุธอิหร่านก็ต้องเอาเงินมาสร้างอาวุธอาจจะของตัวเองแต่อิสราเอลลูกกระเป๋งอเมริกา ก็ต้องเอาเงินมาซื้อของอเมริกาเพื่อมาทำหนังตัวอย่างให้ในโลกนี้ดูว่ามึงต้องมีอาวุธ ขายสงครามขายอาวุธ แต่มันคงถามอ่ะไอโกเต็กมันคงถามมึงจะเอาสงครามหรือจะเอาเชื้อโรค มึงอยากฉีดวัคซีนอีกสัก6 เข็มไหม มันทำได้ไหมทำได้ได้ครบอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยหน้าหนาวเดี๋ยวมาอีกแล้วเนี่ยจัดมาอีกสัก โควิดมาแล้วควายวิดอีกรอบคราวนี้ก็อีก6 เข็ม หมดอีกเท่าไหร่อ่ะ ล็อกดาวน์อีกเท่าไหร่อ่ะ คราวนี้เอาให้หนักกว่าเดิมเลยคราวที่แล้วเนี่ยพัฒนาโรคเชื้อโรคมาได้ขนาดนั้นคราวนี้เอาให้แบบแม่ง3 ปี 5 ปีละฉีด8 เข็มมันก็ไม่หายเนี่ย ทำไงอ่ะปิดประเทศอีกเอาอะไรแจกคราวนี้มึงกินหญ้าแห้วหมูกันหมดแล้วล่ะ เอาอะไรแจกถามหน่อย